ดูโอ้ กระโดดมีลูกปลาชะโดด้วยโอ้ นะครับได้ ครับตัวใหญ่นะครับก็เจอปลาชะโดยักษ์แล้วครับ ดูว่าจะได้สักประมาณกี่โลครับท่านผู้ชมก็ ครับ ทีมงานเขาเจอปลาชะโดยักษ์ ว่าเมื่อกี้นี่มันชนตะข่ายหลายครั้งแล้วนะครับ
เอาแต่เต่าเนาะไม่เอากระปิ๊งไม่ต้องเอาเนาะ
ชนตะข่ายไปหลายครั้งนะครับท่านผู้ชมนู่นน่ะเห็นไหมชนกระโดดขึ้นอีกแล้ว ครับ โอ้ นะได้กี่ตัว ดูปลา
ครับ
ลูกปลาชะโดมีลูกปลาชะโดด้วยโอ้โห
นี่เนี่ยไม่เหมือนวันนั้น
เสียงดิ้นนะครับ เสียงดิ้นโอ้โห ตอนนี้เอากำลังเอาอวนขึ้นนะครับ
นี่เนี่ยไม่เหมือนวันนั้น
กำลังเอาอวนขึ้นดูโอ้ กระโดดอีกแล้ว ครับท่านผู้ชม ดู ปลาชะโดจะอยู่หรือเปล่ากลัวตะข่ายนะครับตะข่ายจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับงานนี้ ดูทีมงานสี่กุมารกำลังดึงขึ้นมาอยู่ครับ ครับท่านผู้ชม นู่นดิ้นโอ้ลูกปลาชะโดมีหลายตัว นะครับ ไม่ใช่ปลาช่อนนะครับปลาชะโด นู่นโอ้โหชนตะข่ายนะครับชนตะข่ายอยู่ตอนนี้ นะครับตักปลาใส่กระสอบแล้วครับ เนี่ยมันยังดิ้นอยู่นะครับมันยังดิ้นอยู่
โอ้
ดู
ตัวเลย
ตอนนี้ตักได้แล้วตักได้ไหมตักเอาอยู่ไหม ได้ตัวหนึ่งครับ
ขาดนะ
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
ตัวก็ได้
นะครับได้นี่ครับได้ปลาชะโดตัวหนึ่งแล้ว
แน่ไม่ลง
ตัวใหญ่ครับ ครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ได้ละ ปลาชะโดยักษ์นะครับนี่ครับมือปราบปลาชะโดยักษ์แล้วจะมีอีกหรือเปล่า
สองตัวแบบนี้
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ดู โอ้นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ จับตัวใหญ่แล้วครับ ตัวใหญ่ โอ้โห ตัวใหญ่ครับโอ้ตัวใหญ่ครับ
ยังดียังมีถุงมือ
นะครับ
ขนาดเข้าไปใส่ในเหงือกแล้วนี่
นะครับได้แล้วได้สองตัวแล้วครับได้สองตัวแล้ว
เห็นแล้ว
ครับ ได้สองตัว ตอนนี้ก็กำลังตัก นี่ครับวิถีบ้านๆหาปลาที่เครื่องโอ้โหตัวนี้ ได้ตัวใหญ่สองตัวเหรอ
หลายตัวอยู่ครับ
ตัวใหญ่หลายตัวแล้ว
ครับ
มีลูกเยอะด้วยนะนาๆเขาว่ามีลูกเยอะ
ระวัง
นี่ลูกปลาชะโดนะ
ไกลก็มีอ๋อ
ถอยกู บักซัด ตุแมทนี่
ไหนเนี่ยกระสอบ มีกายอยู่มั้ง ระวัง
ครับ
โดดสวนขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหใหญ่ใหญ่ โอ้โห
เดี๋ยวเอามาอีกทีนึงเดี๋ยวเอาไปเทก่อน นี่มีปลาขึ้นแล้ว
ตอนนี้เต็มกระสอบแล้ว ตอนนี้เต็มกระสอบ
เอ้ย
ให้ใส่
คุณแม่ส่งให้ผมก่อน ส่งไปผมข้างบน
ต้องเอาปลาขึ้นไปเทตอนนี้ปลาก็ยังกระ
จมเลนอยู่สิ
เอานั้นแหละ เอา
เต็มกระสอบแล้วครับปลาโอ้ตัวใหญ่ <laughs> เอาลงมาอีกแล้วตัวใหญ่หลุดลงมาอีกแล้ว
ไว้ให้ก่อนพี่แป๊ะเดี๋ยวขึ้นไปก่อน
มา โอ้เยอะนี่หว่าปลาเยอะนี่หว่า โอ้โหดู หาได้หาปลาแบบนี้ได้ก็น่าหาปลาหน่อยนะ โอ้โหตัวนี้
โยน เอาเลย
ขาดไปสวิง ขาดไปสวิงกู ขาดไป
ตรงนี้ได้อีกแล้วโอ้โหได้เยอะนะ ปลาชะโดได้ปลาชะโดเยอะ โอ้โหปลา นะครับ
ไม่รู้อะไร
โอ้
เอากระสอบมาดิ บอกมาดิ เทด้วย เออ
เฮ้ยบักผูกเว้ย
ตัวใหญ่น่าจะยังเหลืออยู่
เฮ้ย
เอาไปใส่ไว้อะไรต่อ ไม่เท
นู่นครับเอาใส่ถังรถไปเลยนะครับใส่ถังไปที่มีถังใส่นะครับ สงสัยจะเอาไปไม่หมดแน่วันนี้ปลาเยอะมาก
กาเล็ก เนี่ย ลูกมัน
ตายมี
ลูกมันครับกลายเป็นตัวตัวโต
เออหนาๆลง แล้วว่าสองตัวให้มาพันหน่อย
นี่ครับเนี่ย
เออเอามาโชว์ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมปล่อยบ่อไว้สองตัว
มี
ไว้ทำพัน
เพิ่งเห็นตัวเดียว
เออเอาเนี่ยเอามาก่อนตัว
โทษนะครับ
เออเอาเลย
โอ้ยตาย
ไม่ตายแล้ว แล้วขออีกตัว
ครับยังไม่เจอยังไม่เจอ
เออเอาไปปล่อยบ่อ
ยังมียังดิ้นอยู่
เนี่ย
นู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่เจอตัวนั่นตัวใหญ่ในสตะข่าย โอ้ได้ปลาเยอะ แบบนี้คืออันนี้คือได้ปลาเยอะไหมแบบนี้ หรือไปหาได้เยอะกว่าทุกแบบนี้ เมื่อวานได้แบบนี้ไหม
ไม่ได้อยู่พี่ครับ
เหรอ
เจ๊ง
อันนี้ถ้าหาแบบนี้โอ้โห มีกำลังใจหานะ
พี่ก็ได้แบบนี้พี่ก็ไม่ได้
อะ
บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ครับ
เออ อย่างนี้สนุกเลยแหละ โอ้โหยังมีเยอะ
มีไหวเนี่ย เดียว เอาอีกทีนึงก่อน
มีแต่ไอ้หลาด